GarminForerunner645Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมนะครับ ที่ ขาที่ใส่สลักสายนาฬิกาหักนะครับ แล้วก็จุดชาร์จทรุดลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ 100% แล้วนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ บาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้นะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับนี่นะฮะ ซึ่งจุดชาร์จก็มีอาการทรุดลงไป ก็เป็นเรื่องปกติของการใช้งานนะครับ ก็เหงื่อกัดนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยววางไว้ที่บนมือนะครับนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ ปุ่ม ย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลง นะมอเตอร์ก็สั่นทำงานเวลากด อันนี้ลูกค้าตั้งไว้นะครับ ก็ตรงนี้รอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก็เพราะว่าเราย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดมาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็กำลัง ขึ้นสถานะว่ากำลังวัดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอนะครับ ให้เขาวัดได้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้บางครั้ง บางเครื่องก็อาจจะช้าอาจจะเร็วนะครับ เพราะการวางที่บน ผิวหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะวางใหม่นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจได้แล้วนะครับนี่นะฮะที่ 74 ครั้งต่อนาทีนะครับ ตรงนี้ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าการวางบางครั้งนะครับ ไม่เหมือนการใส่ นาฬิกาสายรัดไว้ที่ข้อมือนะครับ การวัดก็จะ มีการพลิกนะครับ ถ้าหากวางไว้ที่บนมือแบบนี้ผมนะครับ แต่ถ้าใส่บนข้อมือเนี่ยเขาจะวัดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ตรงนี้พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ต่อสายชาร์จมอเตอร์ก็สั่นขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ลูกค้าไม่ได้ส่งสายอีกข้างหนึ่งมานะครับ ส่งมาข้างเดียวก็ใส่ให้ดูข้างเดียวนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ 100% นะครับ ขอบคุณครับ